แนะนำตัวเลยค่ะ มาจากอะไร
อ่ะข้ามกันเลย
สวัสดีครับผมกันนะครับผมธนวัฒน์นะครับรับบทเป็นไนท์จากซีรีส์เรื่อง
ครับ
Doctor Smile ครับ
ครับผมอาร์มนะครับผมรับบทเป็นไมค์ครับ
ครับสวัสดีครับผมภัควรายุนะครับรับบทเป็นหมอกันครับ
สวัสดีครับผมม่อนเตชินนะครับรับบทเป็นเปอร์ครับใน Doctor Smile นะครับ
ครับ
ก่อนขอถามความคืบหน้าก่อนตอนนี้ซีรีส์ของเรา ถึงไหนอะไรยังไงแล้ว
อ่า
ก็
ก็เออ
อ่า
ล่าสุดเลยนะครับก็เราก็ถ่าย
ครับพี่
pilot ไปเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ใช
แล้วก็เร็วๆนี้นะครับก็รับรองว่าทุกคนก็จะได้น่าจะได้ชม
่
pilot ของ Doctor Smile แล้วหมอน่ารักคนนี้เป็นของผมครับผม
ครับ
ครับผม
pilot ก็คือแตกต่างจากตัวที่เปิดในงาน
โอ
ใช่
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 ้
ครับ
ใช่แล้วครับ
ย
อันนั้นเป็นแค่แบบว่าโชว์
ใช่ใช่
character
จิ้ม
เป็นเพียง
เฉยๆ
อืม
ใช่ VTR
VTR
ใช่เป็นโชว์
ใช่
ครับผม
line up ว่ามีใครบ้าง
อ่
ครับ
ครับผม
า
ตัวเราได้รับบทเหมือนได้อ่านบทแล้วเรียบร้อย
ครับ
ครับ
แล้วก็พอผ่าน pilot เราได้ลองแสดงนิดนึงอะครับเรา
ครับ
มันเป็นยังไงบ้างบรรยากาศในการทำงาน
จริงๆแล้วอ่ะให้กันก่อน
อืมครับผมจริงๆส่วนตัวผมมองว่าจริงๆ character ไนท์เนี่ยค่อนข้างที่จะตรงข้ามกับผมมากๆเลย
อืม ครับผม
ทีเดียวแต่ว่าพอได้เวลาที่เล่นจริงหรือว่า
อืม
acting อะไรอย่างนี้แล้วครับรู้สึกว่ามันทำได้ก็โอเคนะส่วนตัวผมเพราะรู้สึกว่ามันพอมัน
อืม
cross กับเรามากเราสามารถทำได้ในจุดนั้นได้อะไรเงี้ย
อืม เดี๋ยวรอติดตามใน pilot
ใช่ก็สนุกดีใช่ครับผมก็รอดูใน pilot ได้เลยครับ
อืม
ครับ
คนอื่นล่ะครับเป็นไงบ้าง เรียกมาเลย
ครับผม ก็ผมนะส่วนตัวก็หลังจากที่ถ่าย pilot ไปแล้วก็จะเป็น feel แบบ คือก็สนุกครับเป็น feel แบบสนุกในกองถ่ายบรรยากาศในกองถ่ายแล้วก็ คือตัวไมค์อ่ะถามว่า คือผมชอบไหมผมว่าผมชอบเพราะว่าใน character อ่ะมันเป็นตัวที่แบบ ปากไม่ตรงกับใจอะไรอย่างนี้ใช่เพราะว่าชอบแบบถึงปากเราจะมองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ไม่ได้นะแต่ในใจคือเราคิดแล้วเออ
อ่า
มีชั้นเชิงมีชั้นเชิงมีชั้นเชิง
ต้องใช่ต้องได้แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ประมาณนี้ครับ
แต่ว่าพอเราปรับไม่ตรงกับใจแต่ว่าก็จะมีคนที่รู้ใจอยู่ถูกไหมคะ
ถูกครับผม
เออ เรา
ครับผมก็สำหรับหมอกันเองนะครับก็จริงๆแล้วผมว่าก็มีความหวือหวาแล้วก็เป็นอะไรที่น่าติดตามมากหลังจากถ่าย pilot ไปครับแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเพราะว่า
อืม
character หมอกันกับเปอร์เองก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนในเรื่องราวของเราสองคนนะครับ
อืม ร้อนแรง
ชัดเจนมากๆ
พูดถึง เรา
เปอร์ก็เหมือนกันครับเหมือนหมอกันเลยก็เป็น
ห้าวหน่อย
character ที่มีความห้าวมีความ bad อยู่ในตัวแล้วก็
ครับ
ไม่อยาก spoil เยอะอยากให้ไปติดตามแล้วกันแต่รับรองว่าร้อนแรงแน่นอนครับ
ครับ
ครับผม
ความร้อนแรงถ้าจัดเป็นเลเวลอะค่ะเต็ม10
คือมัน ผมว่าค่อยๆเพิ่มครับ
โอ้โห อ่า
แล้วเรื่อยๆเรื่อย
ใช่ครับผมแล้วแต่สถานที่ไปอะไรเงี้ยครับ
อุ้ย อุ้ย
ๆแต่ว่ามีทั้ง
ครับ
บอกงี้ไม่ได้นะ
indoor และ outdoor
อ๋อแล้วแต่เลือกดีกว่าครับผม
แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่บรรยากาศอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ ครับ
ไม่ผมมองว่าความร้อนแรงมันค่อนข้างที่จะแบบ balance ดีครับเรื่องนี้
ใช่
มันจะเป็น
<laughs>
คู่หนึ่งก็เหมือนจะวิ่งอยู่ในแบบว่าทุ่ง
ครับ
ดอกคาโมไมล์แล้วก็ค่อยไต่ระดับความรักไปเรื่อยๆ
ใช่แล้วทุ่งอันเนี้ย ครับผม
ส่วนบางคู่ก็จะเหมือนกับว่าเฮ้ยเรามาผัด <laughs> กันดีกว่า
เอ้ยมาผัด
ใช่แบบว่าเอ้ยความร้อนหน้าเตาพึบพับพึบพับอะไรอย่างงี้ใช
ครับ ครับผม
่
ในส่วนของซีรีส์เรื่องนี้จะได้ชมในตอนไหนคะมีเวลาบอกหรือยัง
มีแล้วครับผมก็รับรองใน
รับชมได้ใน
quarter หนึ่ง quarter หนึ่งปีหน้านะครับ ก็ประมาณเดือนกุมภาพันธ์เรา
ใช่
ครับ
จะได้รับชม Doctor Smile หมอน่ารักคนนี้เป็นของผมแล้ว
อืม
ใช่ครับ
นะครับ ก็ช่อง 9 กด 30 MCOT HD ได้รับ
อืม
อ่
ครับผม
ชมกันทั่วประเทศแน่นอนครับผม
าแน่นอน
ครับ
ครับ
หลังจากมีการปล่อยเปิดตัวมาก่อนหน้านี้แฟนคลับของเราเป็นไงบ้างคะ
ครับ
feedback
อืม
โหตื่นเต้นนะ
ผมว่าเออจริงๆก็ดีใช่ใช่ครับ
แล้ว จริงๆแค่ VTR ของเราอะครับ เสียงตอบรับอะค่อนข้างเป็นที่แบบเราก็ดีใจเนอะเป็นเพียงแค่
เออ ใช่ ใช่ครับ
VTR ซึ่ง Pilot ตัวจริงหรืออะไรเงี้ยครับ ยังไม่ได้ปล่อยเลย แล้วก็เราก็แบบดีใจแล้วครับกับ VTR ที่ปล่อยออกไปตอนนี้ก็
มันเหมือนเราได้เห็นพัฒนาการของนักแสดงแต่ละคนอะไร
เออ ครับ
เออ
อย่างนี้เลยใช่จากที่ผม
อืม
ไม่เคยมี
อืม
partner มาก่อนนะก็
ครับมาแล้ว
อ
มาแล้วสักทีครับ
ครับ
ืม
ผมแล้วก็แบบว่าคู่ที่มี partner อยู่แล้วก็ร้อนแรงขึ้นไปอีก
ครับ อ่า
มันมีอะไรใหม่ๆครับผม
ครับ
character ที่แตกต่างกัน
แล้วก็เป็นบทบาทที่เหมือนอย่างคุณหมอกลายเป็นวิศวะ
ใช่ มาเล่นเป็นวิศวะ
อย่างวิศวะเล่น
เออ
ไปเล่นเป็นหมอเออ
เป็นคุณหมอ
การ contrast อย่างนี้เนาะ
ก็ ใช่ครับผม
ใช่
แล้วก็ศึกษากันเองนั่นแหละ
ใช่ใช่ถามถาม
เฮ้ย เราต้องบุคลิกยังไง ความเป็นหมอ
ถามมันเอง
ความเป็นวิศวะครับผม
พูดถึงความคาดหวังในเรื่องนี้ของนักแสดงค่ะ คาดหวังยังไงบ้าง
อ่ะถ้าเป็นตัวผมนะ คือจริง ๆ แล้วตัวผมเองผมอยากจะจริง ๆ ผมคาดหวังในมุมที่หนึ่งอยากให้คนดูหรือว่าทุกๆคนนะครับ ดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วแบบมีความสุข
มีความสุขอ่า
แล้วเหมือนได้รับอรรถรสในมุมของคู่ที่แตกต่างกันไป
อืม
คืออย่างคู่ของเราอย่างเงี้ยครับ มันมีความอาจจะชอบอีก mood หนึ่งก็จะมาดูคู่ของเรา
อืม
mood สบายๆ
อีกมุม
ก็
enjoy
หนึ่ง
อีกแบบหนึ่ง
ก็มาดูอันนี้แล้วก็อยากให้มีความสุขกับซีรีส์ของเราความคาด
น่ารักใสๆได้
มันมีหลายรสชาติอะไรอย่างนี้
หวังของผมเพียงแค่นั้นเลยครับ
เพราะว่ามันมีความหลากหลายก็เลย
ใช่ครับ
ใช่
ครับ
คิดว่าจะทัดใจกับคนหลายๆกลุ่ม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
จริงๆคาดหวังอยากให้ทุกคนมาดูมากกว่าครับเพราะว่ามันเป็นใช้คำว่าพ่อเรานะครับผม
อืม แบ็ค
อืม
พ่อของเราใช้คำว่า beyond to basic ครับ
พอเขต
อืม
ครับผม
การกลับมาอีกครั้งแบบว่าของแบบเนื้อเรื่องอาจจะเป็นแบบมหาลัยมัธยมแต่ว่ากลับมาเนื้อเรื่องเข้มข้นมากขึ้นมีการแสดง
อืม ครับ
acting production ที่จัดเต็มมากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
อืมครับ
ครับ
เห็นว่าเรื่องนี้ทำมาจากนิยาย
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
นิยายดังเลย
ใช่
ครับ
ใช่
เรามีความกดดันไหมคะกับการที่จะต้องทำให้เทียบกับความดีของนิยายของมา
ผม
โหจริงๆก็นิดนึงนะครับเพราะว่ามัน
อืมพอกัน
อืม
ดัง
เลย
มีความ
มากมาก่อนเพราะว่ามันมีการผสมระหว่างสองเล่มเลยทีเดียวนะครับผมมีกาวแอนเกียร์ครับแล้วก็มี extern
อืม ก็คือนี่
extern
ด้วยใช่
ครับผม
ใช่ใช่
ครับผม
จริง ๆ ผมว่ามีความกดดันเป็นน่าจะเป็นเรื่องปกติของทุก
เออ
เออใช่ครับ
คนนะครับแล้วก็เราสี่คนก็มีความกดดันมาก เพราะว่าเรื่องนี้เราก็เหมือน ได้ขยับมาดำเนินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็เราก็อยากจะทำให้เต็มที่อยากให้ซีรีส์ที่ปล่อยออกไปแล้วทุกคนแบบ
ใช่ใช่
ดูแล้วรู้สึก enjoy
อินไปกับมันอินไปกับบทบาทที่เราได้รับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ชื่นชอบ
คาดหวังสุดๆว่าน่าอยากให้แฟนๆชอบมากเลย
อืม ครับ
ไม่ได้อะไรเลย
ใช่
คืออันนี้เป็นคนแรกเลยนะครับ ที่อ่านนิยายจบคนแรกเลยสองเล่ม
ครับ
กลับไปอ่านเลยใช่ไหม
กลับไปอ่านใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็ซื้อหนังสือมาให้เพื่อนด้วย
การบ้านเลยใช่
อ่า
แบบเฮ้ยเอาไปอ่านนะ เอาไปอ่านนะ อันนี้ก็จะแบบ
สายวิทยา research อะไรอย่างงี้เลย
เออคุณ
<laughs> สาย
เออ
หมอ
research สาย research
แล้วอ่านหลายรอบด้วยนะฮะอ่านหลายรอบด้วย
ใช่ก็คือค่อน
อะไรรอบด้วย
ประมาณรอบสองรอบ
ข้างที่แบบความกดดันความอะไรเงี้ยก็ช่วยกัน แล้วก็เราสี่คนก็พยายามทำให้ดีที่สุดฮะ
คุณพ่อคุณแม่ค่ะอย่างพี่เขต
ครับ
ครับผม
ใช่พ่อแม่
ใช่ครับ
เขารู้สึกยังไงบ้างเขากดดันยังไงหรือว่าทำงานดีมากอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพ่อแม่ไม่ได้กดดันเราเลยเนาะ
ใช่ไม่มีความกดดันจากพ่อกับแม่
ค่อนข้างทำงานสบายมากแต่แค่อยากให้เราไปทำการบ้านแล้วก็ทำของแบบ
ทำการบ้าน
part ของเราเองให้ดีที่สุดพออะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ความกดดันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อใครสักคนหนึ่งไม่ทำการบ้านครับ
ใช่ใช่
นี่ อาจจะมีเขี้ยวหน่อยเนาะ
ก็
เอามี
น่าจะมีไม้
ก็มี
ครับ
เรียวอยู่ที่มือ
บ้างมีบ้าง
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าจะมีเขามีการแบบ
ห้องมืดๆที่รอเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
brief กันมีวันประชุมอะไรอย่างเงี้ยกัน
ใครโดนบ่อยสุดคะ
เฮ้ยตอนนี้เรายังเนาะอย่างนี้ดีกว่า
เรายัง
ยังไม่มีฮะยัง
ยังไม่มี
ยัง
ไม่มี
เนาะเออ
ไม่มีดีกว่าครับผม
แต่ว่าเขาเตรียมห้องมืดห้องอะไรไปเรียบร้อย
ถูกถูก
เอาเรียบร้อย
อ๋อ
ห้องมืดเหรอครับ
ครับมืดสนิท
ยังมืดสนิท
เตรียม
เลย
ครับผม
ไว้นานแล้วครับ
เตรียมไว้นานแล้วแต่ว่ายังไม่มีใครไปลิ้มลอง
ใช่ครับผม จะเป็น
ยัง
ยัง
ที่รู้กันของค่ายครับ
ค่อยลองดีกว่า
ใช
ค่อ่ยลอง
ค่อยลองดีกว่า
ถ้ามีโอกาสก็ไม่อยากจะลอง
ไม่อย่าลองเลยดีกว่าครับไม่ดีนะ
ใช่ ครับผม
อ่ะสุดท้ายนี้ค่ะฝากหน่อยค่ะทั้งผลงานที่กำลังจะ on air แล้วก็อีเวนต์ต่างๆติดตามได้ที่ไหนยังไง
ครับ
อ่า
บ้าง
ครับผม
อ่ะ
เอา
การฝาก
ครับงั้นก็ฝากของเราก่อนแล้วกันนะครับผมก็ล่าสุดนะครับผม
เอาฝากของเราก่อน
ครับ
ก็กับ Apple นะครับผม Apple
ครับ ถึงเธอที่
ถึงเธอที่รัก
ถึงเธอที่รัก
ครับ
ใช่ครับผมก็จะ
ครับ
on แล้วนะครับผมพรุ่งนี้แล้วตอนแรก
พรุ่งนี้ตอนแรก
ตอนแรกเป็น EP แรก
ผมก็พวกเราก็มีโอกาสเนี่ยผม3คนนะมีโอกาสเล่น
เป็นรับเชิญ
ได้ไปรับ
ใช่ก็
ครับ
เชิญ
ฝากติดตามด้วยนะครับผมกับ Apple ถึงที่รักนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับผม
ครับ ครับ
อ่า
กับ Doctor Smile นะครับผม Doctor is Mine นะ
Doctor Smile ใช่
ครับผม
ครับผมหมอน่ารักคนนี้เป็นของผมนั่นเอง
ครับ
อ่า
ครับผมก็เตรียมตัวรับชม pilot กันได้แล้วก็ติดตามพวกเรานะครับได้ที่กองทัพโปรดักชันนะครับแล้วก็
ใช่ ทับ ชั่น
YouTube นะครับได้หมดเลยนะทุกคนก็ฝากกันด้วยครับ
กองทัพ Channel
ครับผมฝากทุกคนด้วย
โอเคครับเรียบร้อยครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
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 ขอบคุณครับ